มาครับวันนี้สอนวิธีการเล่นวนก่อนนะทุกคนวนอะไรยังไง ก็คือการวนเนี่ยก็จะเป็นการที่แบบเวลาที่เราไม่มีช่องนะครับหรือว่าไม่มีพื้นที่ในการจบนะครับแนะนำว่าให้วนก่อนสักหนึ่งรอบวนแบบไหน <laughs> ไปดูกันนะครับผมวิธีการวนเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรนะผมเล่นแบบง่ายๆสบายๆตามสไตล์เลย นะครับตามสไตล์ของ channel เลยนะครับก็จะเน้นบอล basic นะ ครับผมแล้วก็
Bueno, todos dicen que el fútbol es solo un juego.
วนเปิดช่องวนเปิดเกมนะครับว
Debería intentar
นในที่นี้ก็คือเราเลี้ยงบอล
día de hoy.
อยู่กับที่นะครับผมโดยใช้อนาล็อกเลี้ยงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าเลี้ยงยังไง
Instintos más primarios de muchos de
นะครับ ก็บางครั้งก็อาจจะไม่ได้อยู่กับที่บ้างนะผมก็โยกซ้ายโยกขวาเพื่อที่จะให้ช่องมัน เปิดเดี๋ยวมาดูว่าจะ
Se siente en el aire. Este será un gran partido y la emoción lo dice todo.
เล่นประมาณ ไหนนะครับผมเวลาที่แบบเรา ไม่มีช่องในการยิงการจบนะครับตัดได้จังหวะนี้มาเรียบร้อย
Ya empezó la acción, para que lo sepan.
แทง ยังติดอยู่ บริการให้เปดี้ แล้ว เมสซี่ชิงติดเลยครับจังหวะนี้อ่ะ
Barcelona, frente al Barcelona. Oiga, doctor,
พยายามอย่าเลี้ยงบอลติด speed นะ ครับ
decidirá las cosas en este encuentro.
เพราะว่าการเลี้ยงบอลติด speed เนี่ยจะทำให้
Martin Odegaard es
บอลมันยาวแล้วคู่แข่งจะตัดบอลเราได้ง่ายครับ
jugador con una historia interesante. Arrancado desde muy temprana edad
ยกมาให้กับเอ็มบัป เป้ครับจังหวะนี้ลึก ไป
de su natal Noruega, ha tomado su trayecto de crecimiento como una oportunidad de desarrollo
โอ้ นิดเดียว เดี๋ยวรอจังหวะก่อนครับ
y ahora ya cerró el círculo dejando números impresionantes en el camino.
มาโผล่กันมาได้ครับจังหวะ นี้ มาที่เอโต้สาดมาให้กับ
Un niño prodigio que se ha convertido en un grandísimo
คีเลียนเอ็มบัปเป้ครับโยกขึ้นหน้าวนนี่ครับคือการวน
Sí, deben sacarle su mejor juego para capitalizar su talento.
วนขึ้นหน้า ก่อนวนกลับมา แล้วก็เข้ากลางแบบนี้ยัดไปเดบรอยเดบรอย วนวนแล้วซัดเห็นไหม
De Bruyne. ¡El cañonazo!
อ่ะก็คือถ้าช่องมันไม่มีมันไม่เปิดอ่ะก็คือเราโยกก่อนนะครับผมโยกหาช่อง โยกวนซ้ายวนขวาให้คู่แข่งหลง
Supongo que esto es lo que se llama una definición para la foto.
ก่อน นะครับผมแล้วก็
Nadie lo vio venir,
ค่อยเข้าพื้นที่นะครับผมพอเราเข้าพื้นที่
ni nosotros. Los jugadores nada más se quedaron mirando como si estuvieran en el cine.
ได้ มีระยะ จบเราก็กดเลย แล้วลูกนี้เขาก็ได้กดเราเหมือนกันครับแต่ยังไม่ได้ครับยังดีที่ยังไปชนเสาครับ โยนขึ้นหน้ามา
Rudiger
เปดี้
se anticipó a tiempo.
ออกมาที่โซเรสจะซัดเลยครับจังหวะนี้จะ
Suárez
stunning ไม่ได้ครับ
cae, pero no le conceden nada.
ไป ขึ้นหน้าเลยจังหวะนี้จี้ ก่อนแล้วก็พักกลางแบบนี้ขึ้นหน้าไปอีก
Se lanza al ataque.
ครั้งหนึ่งแล้วก็แทงเลยยกไปเอโต้
Pelota de Lionel Messi. ¡Eto!
เอาบอลลงไม่ได้ครับจังหวะนี้เกือบไปแต่ว่ายังเข้าทางอยู่โอ เคไม่ล้ำหน้าครับจังหวะ
La idea era buena, pero fallaron en encontrar al...
นี้แทงต่อเลยแล้วก็จบเลย
¡Impactó el balón!
ซ้ำไปครับ
Y ahí le quedó el remate.
โอเค ลูกนี้ไม่ได้วนไม่เป็นไรครับก็ถือว่าถ้ามีจังหวะแบบ นี้เราก็ไม่ต้องเสียเวลาวนเนาะนะผมก็ยิงเข้าไปเลยนะนะครับ
No saben ni en qué momento pasó. El portero había tapado muy bien el primer remate, pero no pudo hacer nada con el rebote.
ส่วนใหญ่เนี่ ยเรื่องของการวนเนี่ยเราก็จะวนเมื่อเรา ไม่มีช่องนะครับผมในการทำเกม
Buena decisión.
เราก็จะเน้น
Siguió la jugada hasta las últimas consecuencias, sabedor que era muy difícil para el portero.
วนหาพื้นที่เพื่อที่จะจบสกอร์ นั่นเองเนาะนะครับ ผมก็ อย่าพยายามเล่นเร็วจนเกินไปอย่าพยายามเล่นลนจนเกินไปนะครับ
Se estira la diferencia. dos a cero el marcador.
ค่อยๆเล่นนะครับผมค่อยๆมี สติในการเล่น
Sin duda son el mejor equipo en la cancha en este momento y seguramente buscarán hacer mucho más daño todavía.
นะครับผมสำหรับ การไต่ดิวิชั่นเนี่ย ก็เป็นอะไรที่ต้อง ละเอียดมากๆนะผมถ้าเราอยากขึ้นเร็วแล้วก็แพ้ น้อยนะครับผมเนี่ยแทงออกมาครับแล้วจังหวะนี้ก็วนเข้า
¡Qué lindo ese pase!
ในมาแล้วก็จบแบบนี้เอา
¡Atención, la tiene Messi! ¡Disparo!
อ่าอันนี้ก็อาจจะไม่ได้วนมากเพราะว่ามัน
Y en cuestión de minutos anotan una vez más.
หลุดมาแล้วเนาะนะครับผมเราก็แค่บังคับนักเตะให้มันเข้า ทิศทางเข้าพื้นที่แล้วก็จบเลยปั่นเข้าไป
Rápido, ágil, fluido, imparable. Un pequeño descuido que aprovecharon sin piedad.
มาตัด ได้
Un gran esfuerzo de equipo.
วางให้กับเอโต้เอโต้ยังเก็บเล่นไม่
Se vio claramente la transición de defensa.
ได้ครับจังหวะนี้ เรียบร้อย เข้าไปที่เอโต้เอโต้ให้
Sucesión de pases, todo un deleite para la vista.
เมสซี่ วนก่อนครับนี่วนวนหนีแล้วแทง จังหวะนี้เกือบโฉบได้เลยครับ
Buen corte.
Martin Odegaard.
อ่า หาจังหวะก่อนโอเค
Mbappé.
มากันที่ โมดิตไปที่เดบรอย
Luka Modric.
จังหวะนี้น่าจะซัดแม่งเลยครับอือหือ
¡Dispara!
ไม่ได้ครับลูกนี้
Dio en el travesaño el balón y se...
น่า เสียดายครับลูกนี้ควรที่จะ
Partido muy bueno, con un resultado inesperado.
ได้แล้วนะ เป็น
Pero por favor, no me estés pidiendo que haga predicciones.
โอกาสที่น่า จะได้ยิง คมๆมากๆ แต่ก็
El partido va tres a cero.
ชนคานนะครับจังหวะเดบรอย มาไม่เป็นไรหาจังหวะต่อ ไป
Retomamos las acciones del partido.
เอ็มบัปเป้วนวนเข้ากลางมาแล้วก็แทงต่อแบบนี้แล้วก็พลิกเข้ามาขวาครับเรียบร้อย
Mbappé. ¡Atención, el impacto!
อ่า ก็วนเนี่ยอาจจะ
¡Gol!
เป็นบางจังหวะนะ
¡Ese es por el amor de Deus!
ทุกคนแต่ สำคัญเลยคือเราต้องเดาให้ออ
Se convierte en un miembro exclusivo de los trescientos goles y el muerto del doctor con cincuenta hace historia.
กว่าจังหวะไหนเราจะเอาบอลไปทางไหนนะครับเมื่อเรามี โอกาสเนาะ พยายามอย่าให้โอกาสมันหลุดลอยไปเนาะอย่างจังหวะเอ็มบัปเป้เมื่อสักครู่เนี่ยชิแนลก็
Y la acomoda como si la hubiera movido con la mente.
มองดู แล้วว่าวนเข้าขวาให้ได้
¡Impacta el arco!
แต่จังหวะนี้ก็พลาดแบบ
¡Lo consiguió!
บอลเข้าทางเขาแหละเนี่ยก็ต้องยอมไปลูกนี้
¡Gol! ¡Gol! Inteligente y de aptitud corporal.
พยายามจะให้มันเสียน้อยที่สุด แล้วนะครับผม
Simplemente entendió lo que tenía que hacer y lo ejecutó de una manera sublime.
อ่าแล้วก็ พยายามเล่นให้รัดกุมด้วยแล้วกันเนาะนะครับบาง จังหวะ
Este es uno de los futbolistas que no pueden dejar solo dentro del área.
อ่าแต่ก็ไม่ เป็นไรครับ ถ้าเรามีเกมรุกที่ดีก็
Sencillamente tiene un grandísimo porcentaje de definición.
สู้ต่อไปครับบุกต่อไป เรื่อยๆผมบุกเรื่อยๆนะทุกคนอย่า อย่าแบบ
Vuelven a la carga y no creo que arrojen la toalla a esta altura.
ผ่อน เกมจนเกินไปนี่ผมอ่ะ เราต้องเป็นฝ่ายคุมเกมนะครับถ้า เราคุมเกมได้
No, muy flojo el pase.
หมดจดอยู่แล้วในแมตช์นั้นนะครับอ่าก็อย่าให้คู่แข่งได้
Luis Suárez.
มีโอกาส
Busca el hueco.
เข้ามาสองเข้ามาจบ อะไรแบบนี้
Atención que esta es una buena...
อ่า
¡Dispara!
โอเค จังหวะนี้ได้
Barcelona tendrá su primer córner.
กดเลยครับแต่ก็ยังไม่เข้าแหละเปิดเข้ามาครับจังหวะนี้ โคกอือหือดีที่ยังหลุดออกไปครับลูกนี้
¡El disparo! Hay decepción en su cara.
เกือบไปเหมือน กัน
Filtra el balón.
เดี๋ยวมาอีกแล้ว เรียบร้อย
Kevin De Bruyne.
โมดิตยกเลยครับจังหวะนี้แทงหลุดไป
Luka Modric. Bien puesto ese balón.
ไปที่เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้เบียดกันวนก่อน
Cuidado, la tiene Mbappé.
ครับให้มาที่เอโต้เอโต้พลิกอื้อหือ
Cuidado, la tiene Mbappé.
พลิกได้แต่ว่ายังไม่ได้ยิงขึ้น มาไม่ถึง
Kylian Mbappé.
ออกมาที่เดบรอย เดบรอยวนมาที่โมดิตแล้วแทงต่อเลยครับแบบนี้แล้วก็ ซัดเลยครับ
Puede disparar, atención. ¡Impacto!
อ่าอันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งจังหวะนิดหนึ่งนะครับผมจังหวะเมสซี่ก็คือ
Invencibles, contundentes, imparables.
ดึงหลอกเพื่อให้เอโต้ไม่มี
No hay forma de detenerlos.
ใครประกบครับแล้วก็แทงให้เอโต้ได้ยิงครับตอนนี้ห้าไปแล้วยกวาง ไป
Alcánzame si pueden, dice.
จังหวะนี้ ให้กับเอ็มบัปเป้แต่ลึกอีกแล้วครับลูกนี้
Pero mira qué jugada tan maravillosa. Bueno, ¿de qué otra forma podía terminar?
แต่ไม่เป็นไรครับการฝึกวางบอลเนี่ยมันก็จะเป็นเทคนิคติดตัวเราในเวลาที่แบบเรารู้สึกว่าเออวางไปอาจจะได้เปรียบอะไรแบบนี้นะ
Una compostura apabullante. Está claro quién tiene el control.
ครับบางครั้งก็ได้บางครั้งก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับพยายามฝึกหลายๆรูปแบบนะวิธีการ บุกนะผมแล้วมาอีกแล้วจังหวะนี้เกือบไป
Sucesión rápida de pases.
ไปที่โมดิตครับออกไปที่เดบรอย
Luka Modric.
เดบรอยแทง
Kevin De Bruyne, el gran distribuidor, siempre atento a quienes se desmarcan.
ไม่ ผ่าน มาที่ซัว เรสโซเรส double touch แล้วกดเลยลูกนี้
¡Le pegó!
ยังติดเซฟอลิซอนเลยครับ แล้วข้างไป เมสซี่ มาให้กับ
No pudo filtrar ese balón.
โซเรสไม่ได้พลิกวนไปที่เดบรอยไม่ใช่เดบรอยเป็น เอ็มบัปเป้ครับแล้วแทงต่อเนื่องเลยจังหวะนี้จี้ขึ้นหน้าไป
Busca el desmarque.
จี้ไปก่อนครับเข้าพื้นที่แล้วกด stun
Recibe el balón, atención. Sigue avanzando. Y el árbitro dice juegue anticipo a la perfección para cortar el avance.
จะ stunning แล้วอะไรครับแต่ ว่าโดนสกัดก่อนแม่นด้วยครับคน นี้
Intuyó el envío y se la jugó.
แล้วแทงต่อครับเอ็มบัปเป้วนเข้าขวาครับแล้วกดลูกนี้
Intenta filtrar. Cuidado que Mbappé.
เข้ามือฟันเดอร์ซาเลยครับลูก นี้
¡Qué buena parada!
ก็ไม่เป็นไรครับสกอร์มันขาดแล้วก็ได้มาห้าเม็ดนะแมตช์นี้
Amigos, esta historia ha terminado.
โอเคห้าต่อหนึ่งนะนะครับ อ่าลองดูนะทุกคน
Acabamos de presenciar una historia de dos equipos, uno con ímpetu, despiadado y prolífico, sin todas esas áreas.
พยายาม อย่าตะบี้ตะบัน ยิงจนเกินไปนะครับถ้าไม่มีช่องเราก็วนก่อนครับหาพื้นที่ที่ดีๆมากกว่านะ
El resultado es un reflejo descaradamente preciso de lo que digo.
นะครับผม สกอร์เนี่ยมันก็จะมาตามจังหวะที่เราทำเราแต่งนั่นแหละเนาะ
Mbappé se vuelve el elegido.
นะครับผมอ่ะค่อยๆทำแล้วกันนะครับผมอย่าเร่งจนเกินไปครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ TGIF กันด้วยนะครับขอบคุณครับ